ราคาหุ้นอีกหนึ่งบริษัทเมื่อวานนี้ก็เห็นภาพการฟื้นตัวนะ
อือฮึ อือฮึ
หุ้นของไทยออยล์ไทยออยล์เมื่อวานเนี่ย
ครับ
บวกขึ้นมา
อืม
นะครับบวกขึ้นมา
อือฮึ
แล้วก็เห็นทิศทางของกราฟของราคาเนี่ยก็เริ่มเริ่มเห็นการผงกหัวขึ้น
ครับอืม
ของตัวราคา
อ่า
หลังจากที่มันมีความชัดเจนเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของโครงการพลังงานสะอาดที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของตัว
<coughs> อือฮึ
ยู เจ วี
ครับ
ที่เป็นผู้รับเหมาต่างชาตินะครับแล้วก็มีปัญหาว่าโครงการเนี่ย
อือฮึ
ไม่สามารถส่งมอบได้ทันในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของของปีนี้นะครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องของการต้องยกเลิก
ครับ อือฮึ
สัญญากันแล้วก็การเรียก
ครับ อือฮึ
เงินประกัน และประเด็นการฟ้องร้องแต่ประเด็นหนึ่งที่ตลาดก็ยังมีคำถามต่อคือ
อือฮึ ครับ
โอเคแหละในส่วนส่วนของบริษัทเขามีการอนุมัติงบเพิ่มเติม
อือฮึ
เพื่อเดินหน้าโครงการให้แล้วเสร็จในปีเจ็ดหนึ่ง
ครับ
แล้วหลังจากนี้ไป
อือฮึ
โครงการ พลังงานสะอาดของไทยออยล์เนี่ย
ครับ
จะเดินต่อยังไง
อืม
ผู้รับเหมาที่จะมารับไม้ต่อ
ครับ
จาก ยู เจ วี เนี่ย
อือฮึ
จะเป็นใคร
อืม
รวมถึง กลุ่มที่เขาจะเข้าไปทำกันต่อเพราะว่าปัจจุบันเท่าที่ทราบข่าวก็คือว่าผู้รับเหมาช่วงเดิมที่เป็นของ
อืม อือฮึ
ยู เจ วี ตอนนี้
ครับ
ไม่ได้เข้าไซต์งานกันละ
อ่าอ่าใช่ใช่
เนื่องจากว่ามันมีการยกเลิกสัญญา
ใช่นะก็เลยทำให้แน่นอนแล้วครับพอไทยออยล์ยกเลิกสัญญากับกลุ่ม ยู เจ วี ก็เป็นเหตุที่ไอ้กลุ่ม ยู เจ วี ก็ต้องแจ้งไปที่ผู้รับเหมาช่วง
อืม
ว่าอ่าผมเราได้รับการยกเลิกสัญญากับไทยออยล์ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผู้รับเหมาช่วงที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องออกไปก่อน
อืม
อันนี้ก็ตาม step ของเขานะฮะก็อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้แต่อย่างไรก็ตามนะฮะอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงนะครับว่ามันมีความคืบหน้าละ
ครับ
เรื่องของ โครงการพลังงานสะอาดหรือว่า Clean Forward Project หรือว่า CFP เนี่ยนะครับก็มีสองส่วนนะที่เริ่มเห็นความคืบหน้าส่วนแรกก็คือ รายงานข่าวนะครับว่า ทางไทยออยล์เนี่ย บอร์ดของไทยออยล์ได้มีการแต่งตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Wood พี แอล ซี อ่ะคือ Wood เนี่ยครับก็คือเป็นที่ปรึกษานะครับ
อืม
รับหน้าที่เป็นผู้บริหารจัดการและควบคุมโครงการพลังงานสะอาด
ครับ
ทั้งหมดก็คือว่าเอาเบื้องต้นก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ผู้รับเหมาหลัก
อืม
แต่ได้ผู้บริหารโปรเจกต์ก่อน
อ่า
อ่านะครับก็คือ ตามรายงานข่าวคือ Wood นะฮะ Wood
ครับ
Wood หรือ Wood เนี่ยนะฮะ Wood พี แอล ซี อันเนี้ยตรงเนี้ยซึ่งแน่นอนแหละครับว่า ก็เป็นผู้ชำนาญการอยู่แล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้เองถ้าดูตับตามโปรไฟล์ของทาง Wood พี แอล ซี เนี่ยฮะปรากฏว่ามีประสบการณ์เป็นที่ปรึกษาของกลุ่มปตท.มาอย่างต่อเนื่อง
อืมอืม
ก็รู้ไม้รู้มือกันอยู่นะครับโดยเป็นบริษัทที่ปรึกษา และวิศวกรรมข้ามชาติของอังกฤษนะ แล้วก็เป็นที่รู้จักในฐานะผู้นำระดับโลกในด้านการให้บริการปรึกษาและวิศวกรรมในแง่ของพลังงาน
ครับ
และวัสดุแก่ลูกค้าในภาคส่วนพลังงาน และวัสดุต่างๆทั่วโลก แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเป็นบริษัทที่เสนอให้บริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซลูชันดิจิทัล การเพิ่มประสิทธิภาพแก่สินทรัพย์ และการลดคาร์บอนด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ที่
อืม
Wood เขามีอยู่นะฮะสัญชาติอังกฤษนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์เรื่องของเนี่ยด้านวิศวกรรม เป็นที่ปรึกษาด้านวิศวกรรม เรื่องของพลังงานนะฮะซื้อขายเรื่องพลังงานต่างๆเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็อยู่ในนี้หมดเลย โซลูชันและดิจิทัลต่างๆ
อืม
เกี่ยวข้องพลังงาน Wood เขามีความชำนาญการ และที่สำคัญ เคยทำงานกับปตท.อยู่แล้วด้วย
อ
นะฮะ เป็นที่ปรึกษามาก่อน
ืม
เพราะฉะนั้นรู้ไม้รู้มือ อันนี้ประเด็นแรกคือในมุมของ ผู้บริหารจัดการหรือว่าควบคุม ข้างบน นะฮะ ในแง่ของโครงการ CFP นะครับอันนี้เปาะแรกตามรายงานข่าวว่าชัดและ
ครับ
Wood ได้นะตั้งแต่งตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่ที่กำลังจะชัด
อืม
ก็คือผู้รับเหมาหลัก
เพราะอย่างที่บอกว่า Wood เนี่ยเขามาทำหน้าที่เป็นเหมือนแมวมอง เป็นเหมือนคนคอยคนคอยคัดกรอง
อ่าเป็นอยู่บน ครับเป็นอยู่
คอยดู
อืม
ว่าจะเอาใครเนี่ย
อืม
มาทำโครงการต่อ
อ่า
ในฐานะที่เป็นผู้รับเหมาหลัก
อ่าอ่าใช่ที่จะเป็น
เพราะ Wood เนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาที่อยู่ข้างบน
และคนดูโปรเจกต์โครงการทั้งหมด
อืม
ที่จะเสร็จในปี เจ็ดหนึ่ง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่คุณสุภชัยบอกไปก็คือว่า
ครับ
โครงการหลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการสรรหาผู้รับเหมาหลัก
ครับ ใช่
ที่จะมาทำหน้าที่ในการที่จะเข้าไปสารงานต่อ
ครับ
ในหลายๆยูนิต
อือ
ของโครงการพลังงานสะอาด
ครับ
ที่บางยูนิตก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วบ้าง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบ้าง
ครับ
นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ทาง แหล่งข่าวเองก็มีการให้ข้อมูล
ครับ ครับ
เกี่ยวกับตัวการเข้ามาทำหน้าที่
อือ
ของตัว Wood
อือ
มันมีคำสองคำครับคุณสุภชัยเรื่องของ
ครับ
อี พี ซี เอ็ม
ครับ
ว่าแตกต่างจาก อี พี ซี
อือ
อย่างไร
อ่าอ่านะครับอืมนะครับก็คือตัวของ
ใช่ไหม
อี พี ซี เอ็ม นะฮะก็แตกต่างจาก อี พี ซี ก็ตรงที่ว่า อี พี ซี เนี่ยเป็นผู้ จ้าง ผู้รับเหมาเนี่ยในแง่ของเบ็ดเสร็จก็คือ turnkey ที่แบบทำทั้งหมดครบทั้งหมดก็คือทำงานก่อสร้างผู้รับจ้างก่อสร้างพูดง่ายๆนะครับส่วน
อืม ครับ
อี พี ซี เอ็ม เนี่ย ก็เป็นผู้จ้าง ผู้จ้างผู้เชี่ยวชาญมาบริหารจัดการและก็ควบคุมโครงการโดยให้กับเจ้าของโดยเจ้าของเองก็ยังควบคุมงบประมาณและ จ้างผู้รับเหมาเองเอาง่ายเป็นโซ่ข้อกลาง
เนี่ยความน่าสนใจก็คือว่า
อืม ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยในโครงการพลังงานสะอาดเนี่ย
อืม
CFP ของไทยออยล์เนี่ย
ครับ
ไอโซ่ไอ วงจรในการดำเนินโครงการเนี่ยไทยออยล์เนี่ยถูกตัดออกไปเลย
อืม อ่า อ่ามันมันมันมีมันคือคือไม่เชิงตัดแต่เพียงแต่ว่ามันมี มันมีสามเลเวลไงเลเวลแรกคือเจ้าของโปรเจกต์ก็คือไทยออยล์
อ่าใช่ใช่
เลเวลที่สองมาก็คือ ยู เจ วีก็คือผู้รับเหมาหลักแล้วเลเวลที่สามก็คือผู้รับเหมาช่วงมีสามขั้น
อ่าใช่ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยมันไม่ได้ถูกเชื่อมกัน
อืม อ่า
หนึ่งไม่ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูในในสามได้
อ่าถูก
ต้องผ่านสองเท่านั้น
ต้องผ่านสอง
แต่รอบนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าการวางกลยุทธ์ในการเดินไปถึงเป้าหมายเนี่ย
ครับ อืม <laughs> ครับ
เขาใช้วิธีการคือไทยออยล์ ก็จ้างผู้เชี่ยวชาญนั่นแหละ
อืม
จ้างที่ปรึกษานั่นแหละ
ครับ
คนมาดูแลโครงการแต่เจ้าของโครงการยังคงควบคุมงบประมาณ
อืม อืม
และจ้างผู้รับเหมาเอง
อืมอ่า
ความหมายนี้คือว่า
ครับ
ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยไทยออยล์สามารถที่จะเข้าไปแทรกแซง
อืม อืม
เข้าไปบริหารจัดการเข้าไปแก้ไขปัญหาได้
อืมอืมอืม
เมื่อที่ผ่านมาเนี่ยถูกตัดตอนหมด
ครับ อ่าก็คือว่าตอนนี้มันมีขนมชั้นอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาก็คือไทยออยล์ในฐานะเจ้าของโปรเจกต์ใช่ไหมฮะแล้วก็รองลงมาก็คือตัวของ
อัพ อืม
Wood ถ้าตามรายงานข่าวนะ Wood ก็ทำหน้าที่เป็น ที่ปรึกษาเป็นบริหารโครงการแล้วถัดลงมานะฮะก็จะเป็นเนี่ยฮะ
ที่ปรึกษา
ผู้รับเหมาหลัก
ใช่
อ่าแล้วถัดลงมาอีกชั้นหนึ่งก็คือผู้รับเหมาช่วง
อืม
อ่าก็จะมีมีซ้อนไปอีกหนึ่งชั้นนะฮะจากเดิมเนี่ยอย่างที่บอกมันมีแค่สามชั้นก็ตอนตอนนี้ก็จะเป็นพูดผมเปรียบเทียบง่ายๆคือขนมสี่ชั้นอ่าจากสามชั้น
ใช่ มันก็จะมีเขาเรียกว่าความรัดกุมมากขึ้น
ครับ อ่าก็น่าจะมีก็คือผู้ด้วยความเชี่ยวชาญของ Wood เองเนี่ยน่าจะช่วยให้ไทยออยล์เนี่ยเอ๊พอเห็นอะไรปุ๊บมันจะได้ตักเตือนกันง่ายหรือว่า หมายถึงว่าเข้าไปดูว่าเอ๊ะด้านวิศวกรรมต่างๆตรงไหนมันติดขัดตรงไหนเนี่ย Wood เองก็จะได้เข้าไปดูควบคุมไงจากเดิมเนี่ยไทยออยล์ตอนนั้นก็จ้าง ยู เจ วี ก็เข้าไปก็เข้าไม่ได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเงื่อนไขเข้ามาเพิ่มเติมตรงนี้นะครับพูดถึงชั้นที่สองแล้วนะ
ใช่
ชั้นที่สามก็คือผู้รับเหมาหลักนี่นะฮะตามรายงานข่าวครับคุณจตุพร
ครับ
ว่าขณะนี้เนี่ยมีผู้รับเหมาที่มารับงาน อี พี ซี ก็คือผู้รับเหมาหลักเนี่ยนะฮะ เห็นว่ามีสองชื่อสองราย สองสัญชาติ
จากแหล่งข่าวนะ
จากแหล่งข่าวนะฮะแล้วก็มีการประเมินว่าน่าจะ
อืม
ประกาศรายชื่อผู้ที่มารับงานรับเหมาหลักเนี่ยได้ในช่วงของอาจจะภายในไตรมาสสามของปีนี้เลย ชื่อที่ว่านะครับชื่อแรก เบทเทลเบทเทลนะครับจากสหรัฐอเมริกานะฮะเบทเทลนะครับ
อืม
B E C H T E L นะฮะ
ครับ
อันเนี้ยเป็น สัญชาติ ของอเมริกานะครับก็มีประสบการณ์เป็นที่ปรึกษาในกลุ่มของปตทมาก่อนด้วยเบทเทลนี่นะ และก็เป็นองค์กรด้านวิศวกรรมและก่อสร้างระดับโลกที่ให้บริการด้านเทคนิคการจัดการการจัดซื้อและการก่อสร้างนะฮะโดย
อืม
Bechtel International รับผิดชอบงานทั้งหมดที่ดำเนินการในประเทศไทยอยู่แล้วคือเขามีเครือข่ายอยู่แล้ว
ครับ
ภายในชื่อว่า Bechtel International ก็ทำงานในไทยอยู่แล้วก็ใช้ความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคและการจัดการทรัพยากรของไทยนะฮะร่วมกับกลุ่มของ Bechtel ที่เป็น Bechtel ที่เป็น ตัวแม่ตัวใหญ่นะฮะ Bechtel Corporation เพื่อดำเนินโครงการในภูมิภาคนี้เอาง่ายๆคือเขามีประสบการณ์ในย่านนี้แล้วและในไทยด้วยอันนี้
อืม
ค่ายแรกนะค่ายแรก
ครับ
สัญชาติอเมริกา อีกค่ายหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเป็นสัญชาติซามูไรญี่ปุ่น
คือเขาบอกว่าผู้ท้าชิง
อือฮึ
คนที่สองเนี่ย
ครับ
เคยขึ้นชก
ครับ
ในเวทีนี้มาละ
เคยเปรียบเคยเปรียบอ่าเคยเคยเคยขึ้นชกเคยขึ้นชกอ่า
เคย เคยขึ้นชกมาแล้ว
อ่าเคยขึ้นชกอ่า
อ่าแต่อาจจะตกเรื่องของน้ำหนัก เรื่องเรื่องอะไรหรือเรื่องของราคา
อ่า เอ่อ เรื่องราคา
อ่า
คือคุณสมบัติคุณสมบัติได้แล้ว
ได้หมด
อ่าก็คือเป็นเอาง่ายๆคือตรงๆคือเป็น ผู้เป็นผู้ท้าชิงกับ ยู เจ วี มาก่อน
แต่พอชั่งน้ำหนักไม่ผ่าน
อ่าพอพอนี้มาปุ๊บก็ปรากฏว่าด้วย ยู เจ วี อ่ะ เขาดั้มราคา
น้ำหนักเขาน้อยกว่า
เออ เออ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 
นะครับมันก็เลยทำให้
เออ ครับ
อีกคนหนึ่งก็ยังไม่ได้ขึ้นชกนะ
อ่า อ่า
อ่านั่นคือบริษัท
นั่นก็คือกลุ่ม
เจ จี ซี
อืม
Thailand จำกัด
อืม
เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นนะครับซึ่งบริษัทดังกล่าวอย่างที่บอกไปเขาเคยมาเข้าร่วมโครงการพลังงานสะอาดของไทยออยล์
ครับ ครับ อ่า
และมีการยื่นซองประมูลภัย
ครับ
ผ่านด้านคุณสมบัติแล้ว
อืม
ปัจจุบันเนี่ยดำเนินธุรกิจในสองกลุ่มธุรกิจหลัก
อืม
ได้แก่ Total Engineering ที่มุ่งเน้นไปที่สาขาธุรกิจที่ครอบคลุม
อืม อืม
และการผลิตวัสดุที่ใช้งานได้จริง
ครับ
โดยอาศัยเทคโนโลยีเฉพาะตัวอย่าง เจ จี ซี
อืม
ดำเนินธุรกิจในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเอาง่ายคือถ้าเปรียบคุณสมบัติเดิมนะ
อ่า
ผ่านอยู่แล้วอ่าผ่านจากจากตัวที่เขาเคยประมูลเมื่อ
อืม
หกเจ็ด ปีที่แล้วนะอันนี้ผ่านแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าสนใจนะเอาในเชิงคุณสมบัติเนี่ยผมว่า ไม่แพ้กันละไม่แพ้กันละแล้วก็อย่างไรก็ตามนะฮะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะมีข้อสรุปนะฮะเรื่องของการเลือกบริษัทที่รับงาน
ครับ
อี พี ซี เนี่ยเป็นผู้รับเหมาหลักได้ในช่วงของภายในเดือนมิถุนายนนี้เลยนะ หลังจากที่ได้หารือร่วมกันหลายฝ่ายโดยเกณฑ์ในการคัดเลือกจะไม่เน้นไปที่ราคาค่าจ้างเหมือนเดิม
อืม
เอาง่ายคือไม่เน้นละว่าจะถูกจะแพง
ครับ
ก่อนหน้านี้ฮะต้องบอกว่าเดิมเนี่ยก็คือว่าคุณสมบัติผ่านไปสู้กันที่สองราคา
อ่าใช่
แล้วก็แน่นอนนะฮะ ยู เจ วี ก่อนหน้านั้นให้ราคาต่ำกว่า
อืม
ก็เลยได้งานไปนะครับแต่ครั้งนี้ไม่ดูที่ราคาละแต่จะดูที่ประสบการณ์และความมั่นคงทางการเงินของบริษัท ประกอบประกอบพิจารณาเพื่อป้องกันการทิ้งงานเหมือนกรณีของ
ครับ อืม
ยู เจ วี
ครับ
เพื่อให้โครงการพลังงานสะอาดเนี่ยแล้วแล้วเสร็จตามแผนคือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็พร้อมที่จะ ซี โอ ดี ได้ทุกยูนิตทุกโครงการนะฮะแต่อย่างไรก็ตามฮะก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าจะเป็นใคร
อืม
เออนะฮะนะ
ก็เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าระหว่างนี้เนี่ยจะมีการทยอยทดสอบระบบ
อือฮึ
ในแต่ละหน่วยนะ
ครับ
ของเอ่อโครงการพลังงานสะอาดคืออย่างที่ทางไทยออยล์เคยออกมาให้ข้อมูล
ครับ
ว่าจริงๆเนี่ยมีการอธิบายว่าในแต่ละยูนิตเนี่ยมันก็มีความคืบหน้าไปละ
ครับ
เพียงแค่ว่าโครงการเนี้ยมันคือการผนวกกัน
อือฮึ อืม
ระหว่างเอ่อ เทคโนโลยีเก่า
อือฮึ
กับเทคโนโลยีใหม่
อืม
เพื่อให้ได้
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่มันมีความสะอาด
ครับ
และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
ก็เบื้องต้นเนี่ยก็คาดการณ์ว่าในเรื่องของการทดสอบต่างๆเนี่ยหรือว่าโครงการจะดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้เนี่ยก็ประมาณช่วงไตรมาสสามของปีเจ็ดหนึ่ง
ครับ อืมนะครับ
นะครับที่เป็นเป้าที่ทางผู้บริหารเขาได้มีการแถลงไว้แล้วว่าจะเสร็จทั้งหมดแล้วก็กลับมาเดินเครื่องได้
อือฮึ
จากเดิมเนี่ยที่ จริงๆต้องเสร็จภายในปีนี้แหละ
อือฮึ
แล้วก็เดินเดินเครื่องเชิงพาณิชย์
อืม อืม
ให้กับไทยออยล์
อ่าอันนี้ก็ถ้ามองไปข้างหน้าจำสามชื่อไว้นะฮะ
อืม
Wood พี แอล ซี
ครับ
แล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือ Bechtel
อืมอืมอืม
และอีกชื่อหนึ่งก็คือ เจ จี ซี
ครับ
นะฮะก็สามชื่อแล้วก็ผู้รับเหมาหลักจำสองชื่อ
ครับ
Bechtel กับ เจ จี ซี ณตอนนี้นะณตอนนี้แต่จะมีเพิ่มเติมอีกหรือไม่ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานนะฮะจะมีใครมาชิงด้วยหรือเปล่าแต่ตอนนี้มีแค่สองรายอันนี้ถ้ามองไปข้างหน้าสำหรับการที่จะไปต่อแต่ว่าถ้ามองกลับไปว่าอ้าวแล้วที่มันยกเลิกสัญญากับ
ครับ ครับ
ยู เจ วี ไปแล้วเนี่ยล่าสุดมีรายงานมาจากผู้รับเหมาช่วงใช่ไหมฮะ
มันมีความคืบหน้าฮะเกี่ยวกับเรื่องของแล้วทิศทางอนาคตของผู้รับเหมาช่วงเนี่ยจะเดินต่อไปอย่างไร
อือฮึ อ่า
จากข้อมูลของทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจที่ได้รับเนี่ยเบื้องต้นไซต์งานปิดเป็นการชั่วคราว
อ่าปิดชั่วคราว
ในโครงการ CFP นะครับโดยข้อมูลจากแหล่งข่าวผู้รับเหมา
อือฮึ
ช่วงในโครงการดังกล่าวนะครับบอกว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัท ยู เจ วี ได้ทำหนังสือแจ้งต่อผู้รับเหมาช่วงทั้งหมด
อือฮึ
ให้ออกจากโครงการพลังงานสะอาดได้แก่บริษัทศรีชานะครับสเตคอน ซี เอ แซด
อือฮึ
และที อาร์ ซี เนื่องจากก่อนหน้านี้บริษัทไทยออยล์ได้บอกเลิกสัญญากับ ยู เจ วี ไปแล้ว
ครับ
ส่วนค่าจ้างที่ ยู เจ วี ค้างจ่ายต่อบริษัทผู้รับเหมาช่วงทั้งหมดคาดว่าจะต้องไปฟ้องร้อง ดำเนินคดีกันต่อไป ปัจจุบันเนี่ยมีเพียงแค่สเตคอนเท่านั้นที่ได้ยื่นฟ้องต่ออนุญาโตตุลาการในต่างประเทศไปแล้ว
ครับ
ผู้รับเหมาหลักรายใหม่จะไม่เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องดังกล่าว
อืม
และคาดว่าจะมีการจ้างผู้รับเหมาช่วงรายเดิมกลับเข้ามาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คาดการณ์นะคาดการณ์
เป็นการคาดการณ์จากแหล่งข่าว
อืม
ในในกลุ่มบริษัทของผู้รับเหมาช่วง
ครับ
ที่เขาให้ข้อมูลมานะครับ
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
กับผู้รับเหมาช่วงเพราะต้องยอมรับว่าการไปฟ้องร้องคดีต่อ
อืม
ยู เจ วี เนี่ย
ครับ
ไม่สามารถทำด้วยศาลแพ่ง
อืม อืม
ในไทยได้
อ่ามันต้องใช้ศาลระหว่างประเทศใช่ป่ะฮะ
เป็นอนุญาโตตุลาการที่ประเทศสิงคโปร์
อ๋อ โอ้โหแล้วกว่าจะเสร็จอะกี่ปีเหอะ
ไหนจะค่าทนาย
โอ้โห
ที่ต้องไปจ้างทนายเป็นเป็น law firm ต่างประเทศที่นู่น
เขาคิดเป็นชั่วโมงใช่ป่ะ
เรียกว่าเรียกว่าแพง
law firm นี่เขาคิดเป็นชั่วแพงมากนะเออ
แพงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีบริษัทใหญ่ๆเท่านั้น
เออ ครับ
ที่เขาก็มีกำลังที่จะไป เรียกร้องนะครับสิทธิที่ต้องได้
อืม อืม
ผู้รับเหมารายเล็กหรือรายกลางๆเนี่ยเขาก็อาจจะต้อง
ครับ
รับสภาพ
อือฮึ
กับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
นะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าได้กลับมาทำงานต่อก็อ่ะ
ครับ
ก็น่าจะมีรายได้จากส่วนนี้
อือฮึ
เข้ามา
อืมนะครับอ่านะครับ
นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะครับบริษัทเนี่ยได้ใช้สิทธิบอกเลิกสัญญา อี พี ซี โดยมีผลทันทีนะครับเนื่องจากผู้รับเหมาเนี่ยไม่ปฏิบัติตามภาระผูกพัน
อือฮึ
ในสัญญา อี พี ซี ดังนั้นบริษัทขอยืนยันว่าการใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญา อี พี ซี จะไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินโครงการ CFP ให้แล้วเสร็จ
อืม
อันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นประเด็นที่ไทยออยล์ไหม
อ่าไทยไทยออยไทยออยเขาบอกไว้อ่า
บอกเลิกสัญญากับทางด้านยูเจ
ครับ อืม
วี
อืมอืม
ที่เป็นสัญญา อี พี ซี อย่างที่เราบอกคือรับเหมาแบบเบ็ดเสร็จ
อ่า อ่าแล้วก็ตรงนี้ไทยออยเขาบอกว่าจะไม่กระทบนะฮะสำหรับในแง่ของการดำเนินการในแง่ของ CFP ให้แล้วเสร็จ
อืม
ก็คือภายในไตรมาสสามของปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ในส่วนของ ผู้รับเหมา เดิมนะฮะ
ครับ
อย่างไรก็ตามฮะด้วยโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์พลิกชะตาชีวิตของไทยออยล์อ่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แน่นอนนะครับย้ำกันอีกทีนะฮะโดยทางฝ่ายบริหารของทางไทยออยล์นั่นก็คือคุณวนิดาบุญพิรักษ์นะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้านการเงินและบัญชีก็คือ ซี เอฟ โอ ของทางไทยออยล์ก็บอกว่า กำลังการผลิตของไทยออยล์ในปัจจุบันนะครับคุณจตุพรครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวัน หลังจากที่ CFP แล้วเสร็จนะฮะในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยกำลังการผลิตนะฮะจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่แสน บาร์เรลต่อวันหรือว่าเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในจากปัจจุบันนะครับ โดยการเปลี่ยนแปลงประเภทผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับหลังจาก CFP แล้วเสร็จเนี่ยไทยออยล์ก็จะสามารถ ผลิตน้ำมันที่เป็นเขาเรียกว่าน้ำมันใสเนี่ยได้มากขึ้นนะครับแล้วก็น้ำมันหนักที่ราคาถูกอย่างพวกน้ำมันตกน้ำมันเตาอะไรต่างๆตัวนี้ก็ลดลงไปนะฮะซึ่งก็แน่นอนครับก็จะทำให้มูลค่าเพิ่มในแง่ของ น้ำมันเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็เน้นเพิ่มสัดส่วนของน้ำมันที่เป็นน้ำมันเครื่องบินน้ำมันเจ็ตนะฮะ ที่มีมาจิ้นสูง พร้อมกับเลิกผลิตพวกน้ำมันเตาซึ่งมีมาจิ้นต่ำเนี่ยหรือบางครั้งเนี่ยมันขาดทุนด้วยซ้ำไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็น คุณลักษณะคือหนึ่งกำลังผลิตที่เพิ่มขึ้นสอง มูลค่าเพิ่มสำหรับ product เนี่ยก็จะเน้นน้ำมันที่มันมีน้ำมันที่มี margin สูงอย่างพวกน้ำมันเจ็ตน้ำมันดีเซลที่เป็นกำมะถันต่ำอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะการรวมกิจการกันอย่างเราได้เห็นนะครับว่าโรงกลั่นบางจากเขาควบกับเอสโซใช่ไหมฮะทำให้ตอนนี้เขากำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
สามแสน บาร์เรลต่อวันก็สูงกว่าไทยออยล์ไง สองจุดเจ็ด แสนบาร์เรลต่อวันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ CFP เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะกลับมาเป็นแชมป์เหมือนเดิมจากเดิมเนี่ยเขาเป็นแชมป์นะเขาสูงสุดนะ
อืม
ในประเทศนะเป็นโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุดแต่ว่าพอบางจากเขาไปควบกับเอสโซปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ในกลุ่มนั้นเนี่ยเขาเยอะกว่านะครับ
ครับ
ส่วนค่าการกลั่นปกติของไทยออยล์เนี่ยเฉลี่ยประมาณ ห้าถึงหก เหรียญต่อบาร์เรลนะครับโดยค่าการกลั่นที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่ CFP เนี่ย จะแล้วเสร็จเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สี่ถึงห้า เหรียญนะเอาง่ายๆคือจากเดิมเนี่ย ห้าถึงหก เหรียญคุณจตุพรฮะก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะเพิ่มขึ้นอีก สี่ถึงห้า เหรียญก็ทำให้ในแง่ของค่าการกลั่นเนี่ย หากว่า CFP แล้วเสร็จนะ จะอยู่ที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เหรียญต่อบาร์เรลนะก็สูงขึ้นจากปัจจุบันอย่างมีนัยยะนะจาก ห้าถึงหก เหรียญเป็น เก้าถึงสิบเอ็ด เหรียญเลยทีเดียวนะครับ
อืมนะครับอ่ะก็นี่คือความคืบหน้า
นะฮะ ครับ
ของโครงการพลังงานสะอาดก็เอ่อ ถ้าเป็นตามข้อมูล
ครับ <laughs> ครับ
ที่แหล่งข่าว ได้ได้เปิดเผยกับเราไว้เนี่ยก็ถือเป็นเป็นเซนติเมนต์เชิงบวก
อือฮึ เออเซ็นทรัลบวกใช่ใช่
ต่อไทยออยล์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของความชัดเจนของโครงการ
ครับ อือฮึ
แล้วก็การเดินหน้าต่างๆเพราะอย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีคำถามเรื่องนี้แหละ
อ่าอ่า
ว่าใคร
อือฮึ
จะมารับไม้ต่อ
อ่าใครจะมารับไม้ต่อแล้วก็แน่นอนแหละครับว่า
เอ อ
มันก็โยงไปถึงหุ้นอย่าง ซี เอ แซด
ครับ
สีชาใช่ไหมฮะสเตคอน ไอที
อืม
ดี นะฮะก็เอาง่ายคือผู้รับเหมาเนี่ยรับกันเละนะหลายหลายบริษัทนะครับแล้วก็ผมก็น่าเห็นใจสีชากับ ซี เอ แซด นะแล้วก็ ที อาร์ ซี บริษัทหนึ่งนะก็คือดูจากงบ ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมางบของปีที่ผ่านมาเนี่ยมันได้รับผลกระทบจากตรงนี้อย่างมีนัยยะเลยนะสีชาถึงขั้นพลิกมาขาดทุนเลย
อืม
เพราะเขาต้องมีการตั้งสำรองไงเพราะว่าเขาไม่ได้รับเงินค่าจ้างเช่นเดียวกับ ซี เอ แซด นะครับ ที่ก็ต้องบันทึกเรื่องของการด้อยค่าเรื่องของสินทรัพย์ตัวนี้เหมือนกันว่าเขาต้องบันทึกว่าเขาไม่ได้รับตังค์นะก็ต้องมีการบันทึกตรงนี้ไว้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เนี่ยงบการเงินออกมาไม่สู้ดีนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยเงินสดมันไม่มาสภาพคล่องมันเหือดหายไป
ครับ
นะฮะก็ถือว่า สถานการณ์ตอนนี้ หากว่าได้เร็วนะกลุ่มพวกนี้ก็น่าจะฟื้นตัวได้เร็วนะครับ